ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับผมบ่าวอีสานพี่น้อง บรรยากาศยามแลงบ้านอีหล่านะครับผม ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลุงเดียป้านางก็จะพาน้องๆ เนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเล่น <laughs> บุญรอดก็ได้ออกมาเล่นนำหมู่พี่น้อง ไปละ ไปละ เอา เอา ดุกดิก ส่วนดีดีน่าจะไปเล่นน้ำมาแล้วเนาะครับผมเนาะ เปียกม่อนย้อนแล้วดีดี บุญรอดก็อยากออกมาเล่นนำหมู่ น่ะ <laughs> บุญรอด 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 โอ้ ฮู้จักชื่อเจ้าของอยู่เว้ย เหลียวหน้าปั๊บโลด บุญรอด บุญรอด เบื่อ เพิ่นฮู้จักชื่อเพิ่นเด้พี่น้อง บุญรอด เหลียวหาผู้ใดเอิ้น โด ลูกพี่โด เอา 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 เสียงคนลือ โอ้ พี่น้องผู้ใดก็ได้เอาเพลงนี้ออกจากหัวเนี่ย <laughs> เปิดไปได้ก็พ้อพี่น้อง ยูทูบ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก พ้อหมดเนาะครับผมเนาะ เสียงคนลืออยู่หมดมื้อพี่น้อง สำหรับเพลงที่อีหล่านำมาร้องนะครับผมเนาะ บอกได้เลยว่าติดหูแฮงพี่น้อง <laughs> จะว่าแต่ติดหูพี่น้อง ติดในหัวสมองพร้อมเนาะครับผมเนาะ ร้องนำอยู่หมดมื้อ ตืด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  บุญรอด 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 เจ้าบุญรอด ทุกแลงเช้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่ง เอ้ย ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกเมียบ่ เมียหยัง ฮะ เออ ดุกดิกไปไหนบ่ได้เลย ดื้อหลาย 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 <laughs> เสียงดุกดิกหายใจ หายใจ ต้องถามปู่ว่าบ่าวโทนเอาหยังมาให้เมื่อกี้นี่ <laughs> ครับผมนะ บรรยากาศยามแลงบ้านอีหล่าน้อยพี่น้อง กับบรรดาเหล่าสัตว์เลี้ยงนะครับผมเนาะ กับทีมงานหลังบ้านพี่น้องของอีหล่าน้อย ตกแลงมากะมีลมเย็นสบายพี่น้อง ป้านางกำลังสัมภาษณ์ปู่อยู่ ดุกดิกอย่าหายใจแฮงหลาย นกพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลนกย้ายถิ่นนะพี่น้อง บ้านอีหล่าเฮา แบบนี้ก็ภูมิใจเลยพี่น้อง ใกล้แล้วแล้ว ภูมิใจแทนอีหล่านะครับผม ป้านางว่าหยังกับปู่
วัวควายนะ ถ้าเขารักก็จูงตัวเดียว เชื่อไหม ถามผู้ใหญ่ดู มีกี่ตัวตามหมด นะผู้ใหญ่นะ
ต้นน้ำจะเฮ็ดบ้านมันเนี่ย ปูถึงมาเห็นค่ะ นี่ล่ะ ออกมาปูนี่แล้ว อันนอนเป็นแผงนะ ปั๊มหัวใจ กินน้ำเย็นเลย กินน้ำเย็นเลย
เอก
มานี่
นะ แม่นหยังน้อนี่เนาะ
มีบ่บาทหนึ่ง
<laughs>
บ่มีพอบาท บ่มีพอบาทแล้วพุ่นน่ะ หาเงินบาทหนึ่งบ่มีพอบาท
ใช่ไหม เอาบังมา
FC ฝากมาให้ น้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ก็อะไรแล้วนะนุ่นตาม
พ่อ
พ่อสุรศักดิ์จากบางใหญ่ เพิ่นว่าให้กำลังใจปู่นำเด้อครับ 199 บาท แต่เพิ่นโอนมา 200 จังซี่นะ
มา
ให้ปู่ทอนบาทหนึ่งนะเพิ่นว่า แล้วก็เงินทอนน่ะส่งมาให้ผม
จ้า
เอ๊ะ ได้ปู่บ่มีเงินทอน น่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ น่ะ
โอ้ย
มันบ่
มาหน้าก็บ่มีพอบาท
มาหน้าบ่มีเงินติดตัวบาท
ติดอยู่ แต่มันบ่มีเหรียญบาท
เออ บ่แม่นเหรียญบาทนะนั่ง
เอา
เหรียญบาทให้เพิ่นเบิ่ง
ขอให้เจ้ายืมก่อนเนาะ
เอาลุงเดีย
เก็บเอา
ลุงเดียได้หนาครับ
ปะนาง
ขอให้ยืมก่อนเด้อ
ปะนางจกซ่าบ่ได้
จกซ่า ลุงเดียได้หนาซ้ำ โอ้ย ตายห่าเลย
199 บาทจากพ่อสุรศักดิ์นะครับ
บ่น่ะ
ผสมมันมาเด้อ คุณพ่อสุรศักดิ์ นี่นะครับ นี่อีกสองคนนะครับที่ได้
มาก็โชคดี ขอบคุณมากครับพ่อสุรศักดิ์
บ่าวอีสานก็โชคดีนะครับผมเนาะ
ไอ้ไปนอนอึ้งเลืองอยู่พายุก็ยัง
<laughs>
อุตส่าห์ว่าถ้าบ่มามื้อนี้บ่ได้แท้ คิดว่า
เอ้ย นะครับผม
หลายๆ ค่ะ ที่บ่ลืมทีมหลังบ้านนะคะ
ขอบคุณเด้อ พ่อสุรศักดิ์เนาะ
ขอบคุณหลายๆ อย่างที่ว่าผมเคยเฮ็ดหยัง
ฮักแพงกันนะครับผมเนาะ ฮักแพงทีมงานหลังบ้าน ฮักแพงทุกคน พ่อสุรศักดิ์บาง
เราเมื่อยยังนี่
ครับ เดี๋ยวมาคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์มา กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม